ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ อึ้งไปเลยครับ ให้ตอบนะครับ
เดี๋ยวสิเอาให้ชัวร์ก่อนไม่เป็นไรหนู เออ
คุณโดนไล่ออก
ใคร ใคร
คุยกับใคร
คุณโดนไล่ออก
อึ้งไปเลย
อ๋อไม่น่าล่ะเขาถึงเช็คคิวผม
โอ้ เสียบเลย
กาย โทษนะสคริปต์มึงยังอ่านไม่ออกเลย
เฮ้ยอันนี้เขาใช้ความเข้าใจความเข้าใจ
โอเคตอบแล้วครับยืนยันคำตอบว่า
คุณโดนไล่ออก
คุณโดนไล่ออกเป็นคำตอบที่
เหลือ
ถูกต้อง
เหลือตัวเหลือ
แต่คำนี้จริงๆแล้วเนี่ยเกิดขึ้นกับใครก็อึ้งไปเลย
ค่ะ
ใช่
ถ้าวันหนึ่ง คุณบอยเดินมาหาคุณอาร์ตว่าอาร์ตครับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วไม่ต้องจบประโยคก็ได้แค่นี้กูก็อึ้งแล้วพอแล้ว พอแล้ว
คุณได้เพิ่มอีกสามรายการนะครับ
ขอบคุณพี่บอยครับผม
อ๋อ
อ่ะข้อต่อไปดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
เหลือเวลาอีกยี่สิบแปดวินาที
โอ้โอ
เยอะเยอะ
สบาย
เคโอเค
เยอะ
สบาย
โอเคอยู่นะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ อึ้งไปเลยครับ
คำนี้อึ้งไปเลย กองเชียร์แอรินตบเข่าฉากเลยนะครับ
ตอบว่า
พี่ขาหนูท้อง
แอริน
อันนี้ก่อนอันนี้อันนี้ตอบหรือบอกเขา
ตอบสิจะบ้าเหรอ
อ๋อแต่ละคำนี้เกิดขึ้นกับกายเนี่ยจะจะงงมาก
จะบ่อยมาก
เป็นธรรมดาทุกปีได้ยินอย่างนี้
พี่ขา
พี่คายหนูท้อง
เดี๋ยวมีคนที่สี่
กาย ของคุณยังดีได้ยินจากฮารุไงของคุณเจมส์นี่คือทั่วประเทศเลยนะฮะ
ครับ
พี่ขาดูท้อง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 
ไอคนที่โทรหาพี่เจมส์นี่ก็คือบอกฝากบอกพี่อาร์ตด้วยนะคะว่าเขาก็ท้องกัน
โอ๊ยไปกันใหญ่แล้ว
ยืนยันคำตอบอีกครั้งหนึ่งครับ
พี่ขาหนูท้อง
พี่ขาหนูท้องเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ้ยมันไม่ตอนตอนอ่านอะตอนอ่านเนี่ยคืออึ้งจริงๆนะ
ครับ
อ่านคำตอบก็อึ้งเลยแบบจะพูดดีเหรอเออจะเป็นคำนี้
ว่าจะเป็นคำนี้ ข้อต่อไปครับแอรินครับสบายๆเลยเหลือเวลาอีกสิบสี่วินาทีนะครับปล่อยเวลาหมดได้ครับ
ค่ะ ปล่อยไปเลยโอเค
โอเคไป
พร้อมนะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ลองรวมๆดูเผื่อเป็นคำ
โอ้โห ขึ้นเร็วๆหน่อยสิ ขึ้นเร็วๆหน่อย
อึ้งไปเลยเป็นคำว่าอะไรได้บ้าง
รถถูกชนที่
เฮ้ยเฮ้ย
ที่
คิดดีๆ
รถ ถูกชน
อ่ะ
ที่
หมดเวลาครับ
แค่นี้ก็เก่งแล้วมามาถูกทางแล้วรถถูกชน
แต่ถือว่าเก่งมาก เพราะว่ามีคำว่ารถถูกชนเนี่ยมี
รถถูกชน
ไม่ใช่ที่
ไม่ใช่ที่เพราะมันต้องมี
ชนตรงไหนเวลารถถูกชนมักจะถูกชนตรงไหน
ท้าย
อ่ะท้ายมีคำว่าท้ายครับ
ท้าย
เข้า
เข้าอะไร อ๋อ
เขาช่วยไง
อ๋อรถถูกชนท้ายเข้าแล้วฮะ
เข้า แล้วเข้าอึ้งไปเลยอึ้งไปเลยรถถูกชนท้ายเข้าแล้ว เฉลยคือ รถถูกชนท้ายเข้าอย่างจัง
เข้าอย่างจัง
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี